Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever. Hour after hour, work is never over. Work it harder, make it better, do it faster, makes us stronger more than ever.
อ่าก็สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับเกม อ่า คนบ้า มั้ง ก็มันเขียนในภาษาไทยกับคนบ้านะครับ หรือ HOBO นั่นเองนะฮะ ก็วิธีเล่นก็ตามนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ อ่า หลังจาก เอ่อ ผมขออภัยกับที่ผ่านมาผมยังที่ผมหายหน้าหายตาไปนานเพราะว่าผมยุ่งเกี่ยวกับ อ่า การเรียนนะครับ ก็ก็เพิ่งสอบไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว เอ้ย เพิ่งสอบไปเมื่อวันเสร็จหมาดๆเองนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาลุยต่อเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะทำขอทำให้เต็มที่นะครับ วันนี้ มา แล้วก็ผมให้บันดีแคมครับ บันดีแคมอัดนะฮะ พูดผิดพูดผิดขออภัยครับ เดี๋ยวแต่ผมแต่วันนี้ผมจะมาใช้โปรแกรม Action อัดแทนนะครับ ก็มาเล่นกันเลยครับ โอ้โหสนุกไหมเนี่ย โอ้เอฟเฟกต์เรียบร้อยครับผม กด Play อ่ะคนเราต้องเอา normal ครับผม skip ครับ อะไรแก ใครให้มึงนอนฮะ ดูดิ ห้ามเข้า ห้ามออกวะ ออกไป อ๋อ กด A กด S อ๋อ อันนี้แล้วแต่คอมโบนะครับ กด A เป็นการโยน เคลื่อนที่ double tap กดควิดในการ อ่า quality P คือหยุด stop อะไรประมาณนี้นะครับ นะครับ ไงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย จะโอ้โห ไอ้เหี้ย เฮ้ย จะอะไร อย่า ถือขวดแก้วครับผม ป่าทิ้งนะ ต้องป่าทิ้งครับ นี่ เราต้องสายหลบ สายหลบ สายหลบ โอ้ย อะไร ฮะ มีปัญหา ถือแก้วรอเลย มันมาละ ไอ้มาละ อะไร มีปัญหาเหรอ มีปัญหาเหรออ่ะฮะฮะ มีปัญหาเหรอครับ อะไร ไอ้นี่ ไอ้นี่อยากตาย อยากตายเหรอ โอ้ย ยาจะไปไหน อ้าว ไปไหนวะน่ะ โอ้ยอย่างนี้ดิ โกงนี่วาน อะไรวะเนี่ย โอ้ นิวคอมโบครับ A S พ่นน้ำลายหรือเปล่า มีน้ำด้วย ผมโชว์ควย อะอะไรฮะ หาเรื่องเหรอหาเรื่อง อ่ะเหี้ยโดนฮะอะไรจะไปไหนไอ้น้องฮะฮะ อืมถิ่นพี่ไอ้น้อง โอ้โหมีฉีดสเปรย์ มีฉีดสเปรย์ ต้องสั่งสอนซะหน่อยนี่ มาเดินต่อไปครับ ด่ากูไอ้สัตว์นี่ โมโหครับโมโห ต่อครับต่อครับ เอ้ยโอ้โหเกือบโดน นี่มันถิ่นใคร มาต่อยหลังกูเหรอ ไม่มีทางหรอกไอ้สัตว์ อะไรโอ้เหี้ย อะไรอะไรของเราฮะ อะไรพ่นน้ำลายถุย ถุยนี่สัตว์อะไร โอ้ขี้มูกครับ พ่นขี้มูกกูถือรอไว้เลย มามามา ใครสั่งให้มึงนอนอ่ะมันจะไม่โดนดิ ใครสั่งให้มึงนอน มันไม่ใช่เวลานอนไหมสัตว์ อืมอืม ฮะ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  ฮะสิงโตหน้าคนเหมือนสิงโตเลย อะไรมีปัญหามีปัญหาเหรอครับ อย่ามีปัญหาครับ ฮอทดอกมาร้อนๆถุย อ่าอะไรจะไปไหน จะไปไหนเว้ยเฮียมันปาแล้วจะพาแล้ว อุ้ยเกือบโดน มีเรื่องเหรอครับมีเรื่องโอ้ย เออมีเรื่องเหรอครับอยากมีเรื่องเหรอครับ อยากอยากมีเรื่องเหรอครับ อะไร ไอ้หนูมานี่ไอ้หนูอย่าวิ่งเร็วสิหนูคนแก่ตามไม่ทันอ่ะนะ ไปไหนล่ะไอ้หนูจะหนีทำไมนะทำอะไรหนู ชิดมุมเรียบร้อยนี่ อะไรเนี่ยอ๋อ checkpoint ครับ จุด checkpoint ที่ฮอทดอกหมาร้อนๆมองหน้าพ่องเหรอหน้ามันพ่องเหรอสัตว์นะ อะไรอะไรสัตว์มึงจะไปไหนแอปโล อุ้ย อะไรแอปโลแอปโล โอ้โอ้โอ้โห โอ้ ใจเย็นนี้อ่ะโอ้ พ่อ เยี่ยมใครวะน่ะ อืมไม่แอปโลมาพวกมาไอ้สัตว์ พวกกูกลัวฮะ เออเออเออถุยน้ำลายที สัตว์ถุยขี้มูก เหนื่อยอ่ะ พ่อง เชี่ย ตายยากจังวะ เอ๊ะเอ๊ะตายยากเหรอมึงอะ ตายยากเหรอฮะฮะฮะ โอ้เป็นการเลยครับ นิวคอมโบใหม่ เออเรียวเชฟสโต อะไรของเรา ของจริงแต่ไม่ถูก อะไรมึง อะไร ไอ้บ้า อะไรของเรา มึงจะไปไหน คนแก่ คนแก่ก็ไม่เว้น อืม เก็บกดมา ตำรวจ ตำรวจเวร ไปไหน ไอ้สัตว์ อืม อะไร อะไรเราฮะ อืม ปวดไข้อยู่นะ เอ้ย โยนร้อยเลย อุ้ย ตัวอะไรมา โยนทิ้งแม่ง ตำรวจที่อ่ะ ตำรวจเวรนี่ ขอเป็นชุดแล้วกูก็สวนกลับ สวนกลับ นี่คือผู้หญิงผู้ชาย ตายสิวะตำรวจ ไปไหน ต้องมาหนี ปิดโมงไงหนู เรียบร้อย แกจะไปไหน ไปไหนฮะ รออะไร อะไร อะไรหรอฮะ อ๋อ ยังไม่ได้คอมโบนะครับ โอ้ สูบบุหรี่กันนี่วะ รู้ไหมว่าสูบบุหรี่อะ อายุสั้น อายุสั้นเพราะอะไรวะเพราะพ่อผมจะตาย อืม สัส อะไร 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 อะไรเราฮะ อะไร ทำอะไร ฮะ ซิน ใส่ฮอกได้เหี้ย อะไรเรา เจอสู้ฮะ นี่เดี๋ยวคอมโบ ใครหาเรื่องกับผม กูนี่ถือรอเลย พ่อม อุ้ย อเมริกันฟุตบอลนะ นี่ไม่ใช่อเมริกาไอ้สัส เฮ้ย อะไรมึงไอ้สัส อะไร อะไร อะไรไหนสัส อย่ามายุ่งกับกู อืม โอ้ยเหี้ย ถึงด้วย มันรอกูเหรอ โอ้ จะตัวหลังกูใช่ไหมเนี่ย จะมีทางหรอก โอ้ยเหี้ย มันมีเรื่องกูมากขนาดนั้นเลยเหรอครับ อะไร อะไร มีเรื่องเหรอ มีเรื่องเหรอครับ เออ อะไร เชี่ยมาแล้ว โอ้ย อะไร ไอ้หน้าเหมือนผู้ว่าพ่อเหรอ พ่อมึงก็อยู่นี่ไอ้เหี้ย โอ้ยหน่อยสัตว์อะไร นี่ก็พูดจังเลย โอ้ โอ้ได้ตดครับ เดี๋ยวพัก อ่า checkpoint พอดีเลยที่ Park Life นะครับ สวนแห่งชีวิต โอ้ย ตอนนี้ขอพักมือก่อนนะครับ เมื่อยมือมากเลยเนี่ยตอนเนี้ย อืม เก๊กเก๊กเก๊กเว้ย งอ โอ้ มือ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  เมื่อยมากเลยครับตอนนี้ ขอ ขออภัยสักครู่นึงนะครับ ต่อครับ ต่อครับ โอเค โอ้สวัสดีพวก ยืนชนหน้าทำไม เอาตดไปแดก เอาตดไปแดก มึงด้วย เอาตดไปแดก อืม อะไร จะ จะหนีทำไม กูเพื่อนมึงไอ้สัตว์ อะไร จะ จะไปไหน ไอ้นั่นก็นอนจังเลย รอก่อนนะ ไปไหน อะไร จะหนีไปไหน นี่มันสวนแห่งชีวิต นะ นี่ก็นอนจังเลย เตะทีดิ อะไร ทำอะไร ทำอะไรอ่ะ ทำอะไร ทำอะไรครับ คุณทำอะไร อะไรไม่รู้เรื่องเลยเนี่ย โอ้โห อะไรครับ อะไร โอ้โห นี่ถอยกลับเลยครับ คิดว่าผมจะกลัวเหรอ โอ้ตุยหลังกูอีก ตายสิ ตาย ตาย เรียบร้อย ตาดำ อะไร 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 อุ้ย ตดไปแดก โอ้ย โอ้ย อะไร อะไร ของหมัดเยอะ กดโมนะ มา โอ้ย เมื่อยมือ โอ้ รอรถเมล์เหรอครับ บัสสต็อป เอาไปหาขยะไปแดกรอก่อน อุ้ย มีสู้ มีสู้เหรอ มีสู้เหรอครับ อยากมีสู้เหรอ มีสู้เหรอครับ อะไร ทำอะไร ทำอะไร เออ อุ้ย โห นี่โยนเลยครับ ชิบหาย ทำอะไร โอ้ยอย่าลุมลุมลุมอย่าลุมดิ อย่าลุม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  รอรออยู่ โอ้อ้วกครับอันนี้อ้วกอันนั้นเลยนี่อ้วก ด้วนนั้นอ้วกอันนี้อ้วกแตก ป่าทิ้งครับ เป็นการอ่า ให้มันมาครับมา ถังขยะอีกแล้ว คุณนิโยนเลยครับ วงล็อกเหรอมึงอะฮะ หืมวงล็อกเหรอ โอ้โหโอ้ย อะไรอะไร อะไร โอ้ย โอ้ใจเย็นดิ ใจเย็นพี่ใจเย็น ใจเย็นเย็น หืม checkpoint สิเถอะ โอ้โอ้นี่ ข่าวสารเป็นไงบ้างอะนะก็ก็ดีนะ งั้นเหรอ เอ้ยระวังข้างหลังเหี้ยเลยอืมเต็มเต็มโอ้ยสัตว์สามัคคีไว้เหี้ย ไอ้สัตว์ โอ้ยเหี้ยชิดมุม โอ้ยกูจะตายละเหี้ย โอ้ผมจะตายแล้วเนี่ย แพ้ไม่ได้เว้ยจะตายไม่ได้ Checkpoint checkpoint โอ้โหยังไม่ checkpoint ผมแพ้แน่เลยอ่ะ โอ้ที่รัก คืนนี้เป็นไงบ้างอะ ก็ดีอะที่รักรู้สึกดีไหมอะก็ดีนะต่อยแม่งไอ้เหี้ย อะไรมึงเราเมียเมียมึงก็คือเมียกู อะไร อะไรทำอะไรไอ้เหี้ย อย่ามาเหิมเกลือแถวนี้ ที่รักช่วยด้วย อะไรจะหนีไปไหน จะไปไหนครับ จะหนีพ้นเหรอเออเออเออ โอ้ขี้แตกครับ นิวคอมโบ โอ้ checkpoint พอดีครับที่ Pussycat นะฮะ โอ้เลือดเต็ม มาที่ถือผมนี่ถือขวดรอเลยครับ อืมที่ไหนวะเนี่ย วันนี้พวกโยนทิ้งอ้าวไม่โดนอีก โอ้โหขี้แตก ใจเย็นดิ อะไรอะไร มีปัญหา มีปัญหา ทำทำอะไร อะไรเนี่ย รถ โอ้โห ไอ้สองใจเย็นๆ ไอ้สองใจเย็นจะไปไหน จะดักตูดตัวฮะฮะอะไร อะไร เอาขี้ไปแดกก่อน เอาขี้ไปแดก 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 อืม เชี่ยอะไรเนี่ย เอ้ยเชี่ยอะไรมึงเนี่ย เชี่ย โอ้ยเหี้ยเกือบโดน โอ้ยเกือบโดน ไม่ได้แดกกูล็อก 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 ทำอะไร ทำอะไรครับ โอ้ยยิงโดน อะไร หลบกันเว้ย โอ้ยเกือบ เกือบโดนแล้ว เอ้ยเอ้ยนี่อะไรอะไร เอ้ยเออเกือบโดน คนขี้อะฮะ รถเวนเอ้ย ว่าจะแพ้วะเนี่ย อะไรมันจะแพ้ ไอ้ควาย โอ้ยเกือบโดน ขี้ไปแดกแพ้อีกทำไมรถมันหนาจังวะ คนป้ายถอยรถได้ โอ้โหเท่าไหร่ อุ้ยมาเต็มเต็ม โอ้เต็มเต็มอีกแล้วครับ โอ้ยโดนอีกแล้ว ลบโอ้โดนอีกแล้ว เอาใหม่เอาใหม่อืมอะไร อะไรจะตายแล้ว ครับ ตายยากใจจริงๆไอ้รถเนี่ย ตายยากตายเย็นจริงเลยรถเนี่ย โอ้ย พัง นี่ระเบิดไปแล้ว ไปครับคุณตำรวจโอ้โห โอ้โห กูก่อน อะไรโอเคไปแดก มาตุยหลังกูเหรอ ไม่มีทางหรอกไอ้คุณตำรวจกูรู้ทางแล้ว มันจะมีทางอีกเหรอ มาตุยหลังผมครับ ต้องฉลาดหน่อย โอ้ยเหี้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย อืม เหลือมึงคนเดียวแล้ว ตายซะ อุ้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่าทุบตายสัส เออหัวแตก โอ้แพ้ได้ไงเนี่ย แม่ชนะอยู่แล้วครับ โอ้แพ้ได้ยังไงครับ เป็นไปได้ยังไงครับผม อ่ะผมตัดคลิปไปเลยนะครับก็ นะ ก็เดี๋ยว หวังว่าคุณจะไปดูนะครับก็แล้วครับ ครับก็กลับมาตอนอ่าที่รถมา ตอนที่รถมันมานะครับ นะครับผมก็ ตำรวจชนจังเลย ครับก็มาต่อกันเลยนะครับ เฮ้ยรถเวรเฮ้ย โดน อุ้ยโอ้ย สมองอ่อน ไม่เอาอีกแล้ว โอเคดีมาก โดนอีกแล้วครับ รอดไหมเนี่ย โดนอีกแล้ว อ่ะโดนอีกแล้วครับ โอ้ ทำไมมันโดนบ่อยวะครับ ว่าตอนนี้กูแพ้เลยครับ ร้อยครับผม โหเลือดเหลือนิดเดียว รอดไหมเนี่ย โอ้ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น แพ้ไม่จบไม่สวยนะเว้ย ตายรีบไปตายซะ เงี้ยมาแล้วเนี่ยไอ้นี่ไง บอสเหรอมึง มึงมึงบอสเหรอ มึงบอสเหรอ ไม่ชนะอย่างใสๆครับ อ๋อชนะ เอ๊ะอะไรวะ ที่ไหนเนี่ย ปรากฏปรากฏก็โดนจับอยู่ดีครับโอ้โห อยู่ที่คุก ก็ถือว่าชนะแล้วนะครับ ก็ขอบคุณที่ติดตามดู กันนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอ จบเป็นเท่านี้นะครับก็ขอสวัสดีครับ